สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็โอกาสดี ข้อยเอาขนมปังมาให้นกแถวแถวบ้านกิน เบิ่งเบิ่งข้อยก็เลยแอบถ่ายวิดีโอ เขากำลัง เขากำลังไปจิกกิน แต่ว่าบางโตก็ย้าน บางโตก็บ่ทันกล้า เพราะว่าเห็นคนแอบเบิ่ง <laughs> เห็นคนแปลกหน้าแอบเบิ่ง เห็นคนต่างดาวแอบเบิ่ง มันก็สิบินวนบินวน มันยังบ่ทันได้กล้าเข้าใกล้ปานใด กล้ากล้ากลัวกลัว แต่ว่าก็ดีใจที่ได้เอาอาหารให้นก มันเป็นการทำทานแบบหนึ่ง บางโตข้อยเห็นมันคาบเสร็จ มันคาบหลายหลายคำแล้วมันก็บิน สงสัยมัน มันบินไปไกล มันบ่ยอมกิน สงสัยมันเอาไปให้ลูกมันกินแน่แน่เลย เราก็เป็นการได้บุญจากการทำทานเอาอาหารให้สัตว์อีกแบบหนึ่งคือกัน อนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้า เล็กๆน้อยๆ คิดดี พูดดี ทำดี แล้วสิ่งดีๆจะตามมาจ้ะ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดี